ขออยู่คนเดียวคืออะไร
ก็แปลว่าอยากอยู่คนเดียวสักพักไง แปลยากเหรอไม่เข้าใจตรงไหนเหรอ
และไอ้คำว่าห่างกันน่ะคืออะไร ห่างกันสักพักมันไม่มีจริงหรอกนะเจแปนมันมีแต่เลิกกันทั้งนั้นน่ะ
พี่ต่อเจไม่เคยคิดเรื่องจะเลิกกับพี่ต่อเลยนะจนที่พี่ต่อพูดเมื่อตะกี้เนี่ยแหละ
เจแปน พี่ไม่เข้าใจอ่ะ ตอนคบกันก็ไม่พอใจพี่ที่พี่ไม่ยอมเปิดตัวเจแปนแต่พอพี่เปิดตัวพี่ขอเจแปนแต่งงานจู่ๆเจแปนจะมาขอพี่อยู่คนเดียว สรุปเจแปนจะเอาไงกับพี่กันแน่อะ
พี่ต่อ เจแค่ขออยู่คนเดียวสักพัก เจไม่ได้ขออะไรจากพี่ต่อเลยนะไม่ได้ขอให้พี่เอาอะไรมาให้และพี่ก็ไม่ต้องทำอะไรให้เจด้วยแค่ปล่อยให้เจเฉยๆมีเวลาคิดมีเวลาตัดสินใจอะ แค่นี้ไม่ได้เหรอพี่ต่อ
เจแปนอยากจะคิดอะไรก็คิดไปสิเจแปนจะใช้เวลานานเท่าไหร่ก็ใช้ไปเลย แต่ทำไมต้องอยู่คนเดียวอ่ะ
พี่ต่อ ก็อยู่ด้วยกันตลอดแบบเนี้ยเจจะเอาเวลาที่ไหนคิด เจอยากมีอิสระมีพื้นที่ในการคิดในการตัดสินใจอะ
เจแปนก็ พี่อยากอยู่กับเจแปนน่ะ พี่รักเจแปนพี่อยากแต่งงานกับเจแปน
ต่อ พอ พอเหอะ
ทำไมอะเจแปน หรือว่าเจแปนไม่อยากแต่งงานกับพี่แล้ว งงว่ะ ก่อนหน้านี้ก็มีแต่เจแปนไม่เห็นที่อยากจริงจังกับพี่อะ ตอนนี้พี่จริงจังแล้วไง
พี่ต่อ นี่อธิบายไปกี่ทีแล้วพี่ไม่เข้าใจสักทีเหรอทำไมผู้ชายมันเข้าใจยากเหรอในสิ่งที่ผู้หญิงพยายามอธิบายอะ พูดหลายทีแล้วนะมันน่ารำคาญ
แต่ก็ยืนยันจะเชื่อต่อไป ทั้งหัวใจ เชื่อมันในรักอยู่เสมอทั้งหัวใจ แม้ไม่มีแรงก้าวเดินยังเดินก้าวไปแม้ต้องปวดร้าวสักแค่ไหน แต่ก็ยืนยันจะเชื่อต่อไป เชื่อทั้งหัวใจ เชื่อมันและรักที่จะรักทั้งหัวใจ หากแม้หัวใจต้องพัง ความรักไม่มีวันพังต่อให้ชีวิตต้องแลกลงไปพร้อมใจที่เชื่อ มี